สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวธัญลักษณ์ ใจห้าว รหัส หกหกหนึ่งหนึ่งหนึ่ง ศูนย์เจ็ดศูนย์ศูนย์เก้า จบมาจากโรงเรียนนุพิตาวิทยา จังหวัดนครศรีธรรมราช ทำไมถึงอยากเป็นครู ที่ดิฉันอยากเป็นครูเพราะอยากนำความรู้ไปใช้ให้เกิดประโยชน์มากที่สุด และให้แสงสว่างแก่นักเรียน ซึ่งการเป็นครูเป็นอาชีพที่สำคัญมาก เพราะครูสร้างอาชีพอื่นทุกอาชีพ และอีกเหตุผลหนึ่งสำคัญนะคะ คือถ้าหากดิฉันได้รับราชการ จะทำให้ครอบครัวของดิฉันไม่ลำบาก ครูในดวงใจของนักศึกษามีลักษณะอย่างไร ครูในดวงใจของดิฉันนะคะ ก็คือมีความรู้ เห็นอกเห็นใจผู้อื่น มีความเมตตา ช่วยเหลือผู้อื่น รับฟังปัญหาของเด็ก และไม่ดูถูกความสามารถของเด็กค่ะ เพราะเด็กแต่ละคนมีความรู้ความสามารถไม่เหมือนกัน เจตจำนงหรือประกาศอุดมการณ์ความเป็นครู เมื่อดิฉันเป็นครูดิฉันก็จะเป็นแบบอย่างที่ดีให้แก่นักเรียน มีความเห็นอกเห็นใจ ชี้แนวทาง รับฟังปัญหา และมีคุณธรรม จริยธรรม จรรยาบรรณความเป็นครูที่ดีค่ะ ขอบคุณค่ะ